สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ติ๊ก กัญญารัตน์หนีวงการหายหน้าหลุดตำแหน่งนางเอกเพราะอั้ม พัชราภา กาลเวลาทำอะไรไม่ได้จริงๆสำหรับติ๊ก กัญญารัตน์ จิรรัชกิจ อดีตนางเอกหน้าหวานซึ่งแม้อายุจะเข้าวัย 46 ปีแล้วก็ตาม แต่เจ้าตัวยังดูสวยราวกับหยุดอายุเอาไว้ ปัจจุบันเธอเป็นทั้งพิธีกรรายการท่องเที่ยวและผู้จัดละคร แต่หากย้อนไปเมื่อปี 2537 นั้น เธอเริ่มเข้าสู่วงการด้วยบทบาทนักแสดงรับเชิญ ก่อนจะมาเล่นละครไทยแนวจักรวงวงทั้งปลาบู่ทองไกรทองเกราะเพชรเจ็ดสี และมาถึงจุดโด่งดังสุดๆจากละครแนวพีเรียดเรื่องญาติกา ที่ความสวยหวานเปล่งประกาย ส่งให้เธอขึ้นแท่นนางเอกยอดนิยม และมีผลงานอื่นๆตามมาอีกมากมาย แต่หลังจากปี 2552 เธอก็ตัดสินใจพักงานด้านการแสดง แล้วผันตัวมาทำรายการของตัวเอง เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งมากๆ โดยเจ้าตัวเผยว่าจริงๆ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ค่อนข้างจะบินไปทำรายการบ่อย เดือนหนึ่งต้องทำให้ได้ 4-5 เทป บินไปทีก็อยู่สัก 10 วัน หลังๆ เริ่มจะอยู่นานประมาณ 2 อาทิตย์ เรื่องล่าสุดคือหยกลายเมฆน่าจะประมาณ 7 ปีแล้ว จริงๆ อยากเล่นนะ แต่ว่าตอนที่ไม่ได้รับเล่นอาจเป็นเพราะว่าเด็กพอถึงช่วงวัยหนึ่งของวัยรุ่น เราทำงานตั้งแต่เลข 1 มาจนถึงเลข 3 เนี่ยมันตัน ช่วงนั้นนักแสดงไม่เยอะขนาดนี้ เขาก็จะใช้เราซ้ำเรารู้สึกว่าทำงานมาตั้งแต่ 10 กว่า เราอยากเบรก แต่ไม่คิดว่าการเบรกจะเปลี่ยนชีวิตอีกนานเลย แล้วก็ผันตัวเองไปทำเบื้องหลัง อยากทำรายการของตัวเอง อยากทำอะไรที่มันเป็นของเรา เราอยากเติบโต เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้เพราะอายุเราเยอะขึ้น แต่เราลงไปเล่นละครเรารู้สึกว่าคนเขาไม่เชื่อเราแล้ว เพราะเราโตเราทิ้งช่วงไป เราทิ้งตรงนั้นไปทำไมแทนที่เราจะโกยตรงนั้นไปก่อน ให้คนดูได้อิ่มกับเรามากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยผันตัวเอง ตอนนี้เสียดายที่มันย้อนกลับไปไม่ได้ แล้วที่เคยมีข่าวเกาเหลากับอั้ม พัชราภา คือจริงๆ มันอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนยุคไม่ได้เกี่ยวกับติ๊กเลย มันเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนชีวิตของเราพอหมดสัญญาเราก็คิดว่ากำลังจะต่อ ทางช่องเขาก็มีเตรียมให้ 2-3 เรื่อง อีกทีนึงเขาก็ยื่นนักแสดงแต่ละเบอร์มาให้เราเล่น แต่ละบทให้เราเล่น เรารู้สึกมันท้าทายมันต้องเลือก เรื่องหัวใจยังโสดไม่ปิดประตูและยังคงรับสมัครเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มีคนที่คุยอยู่ยังคิดว่าตนยังเลือกได้ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ